พรรคเพื่อไทยเตรียมจัดทัพใหม่ในวันพรุ่งนี้หลังนางสาวแพทองธารชินวัตรลาออกจากหัวหน้าพรรคจากปัญหาปมคลิปเสียงด้วยเกรงส่งผลในการรับรองผู้สมัครเลือกตั้งในสมัยหน้าจึงต้องหาหัวหน้าพรรคใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจในการขับเคลื่อนพรรคตามโจทย์ยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศ ก่อนนี้มีชื่อแคนดิเดตหลายคนทั้งจาตุรนต์ฉายแสงจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สุทินคลังแสงและชลน่านสีแก้วแต่สุดท้ายเหลือสองคนคือนายจตุรนต์กับนายจุลพันธ์ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองตรงกันว่าแต่ละคนมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนายจตุรนต์ได้ภาพความเป็นคนรุ่นเก่ามีอุดมการณ์นักประชาธิปไตยแต่นายจุลพันธ์เป็นภาพคนรุ่นกลางเชื่อมคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ได้เป็นมือเศรษฐกิจมีภาพที่ใกล้ชิดคนตระกูลชินวัตรจะยิ่งสร้างความมั่นใจให้คนในพรรคและด้วยบริบทการเมืองคาดนายจุลพันธ์มาแรงในช่วงโค้งสุดท้าย
ถ้าทายทายใจดีกว่านะทายใจว่าพรรคเขาจะเลือกแบบไหนอะผมอาจจะมองว่าอาจจะเป็นคุณจุลพันธ์ เพราะว่าโอเคในในแง่ของอายุอานามเนี่ยอาจจะได้ภาพว่าเอ้ยเป็นผู้นำพรรคคนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับเป็นคนที่มีความชัดเจนในบทบาทในยุคหลังๆแล้วก็ในแง่ของความใกล้ชิดกับศูนย์กลางอำนาจ อย่างตระกูลชินวัตรเนี่ยคุณจุลพันธ์กับคุณจตุรนต์เนี่ยคุณคุณจุลพันธ์มีมีอะไรมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนกว่า
แต่ในสถานการณ์แบบนี้บริบทการเมืองแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับที่ผู้คนในพรรคจะให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่มากกว่านะเพราะว่าจะต้องมีตัวชูโรงนะครับหรือว่าบุคลากรทางการเมืองที่มีความโดดเด่นในแง่ของความคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะไปเข้าสู่สนามเลือกตั้งนะครับในการที่จะต่อสู้กับพรรคการเมืองอื่นๆนะซึ่งแต่ละพรรควันนี้ก็มีการปรับโครงสร้างนะครับหลายพรรคก็ขยับคนรุ่นใหม่ขึ้นมาไม่น้อยนะครับอย่างเช่นในกรณีของพรรคประชาชนอันนี้เขาก็เน้นบทบาทของคนรุ่นใหม่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
แม้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่คนในตระกูลชินวัตรนักวิชาการก็มองว่าไม่น่าจะมีผลต่อการสู้ศึกเลือกตั้งในสมัยหน้ามากนักเพราะยังมีแพทองธารเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไม่ได้หนีไปไหนและหัวหน้าคนใหม่น่าจะเน้นมาทำงานบริหารองค์กรไม่ใช่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดังนั้นต้องจับตายุทธศาสตร์สำคัญในการวางตัวแคนดิเดตนายกที่ต้องสู้กับทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชน
แปลว่าพรรคเพื่อไทยจริงๆโอกาสก็คือที่สาม แล้วก็วันนี้ก็คือลุ้นว่าอยากให้พรรคตัวเองต่ำร้อย อ่าซึ่งก็ยังมีโอกาสอยู่คือคือจำนวนพรรคจำนวนที่นั่งพรรคเพื่อไทยวันนี้จะแปรผันไปตามจำนวนที่นั่งพรรคประชาชนโดยเฉพาะที่ระบบเขต คือถ้าพรรคประชาชนรักษาเขตเลือกตั้งไม่ได้เยอะเท่าไหร่พรรคเพื่อไทยก็จะมีโอกาสแย่งชิงมาได้น้อยเท่านั้น นะครับ
นะดังนั้นเนี่ยก็แน่นอนละครับในช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะมาอันดับหนึ่งยังคงเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่สำหรับการที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ผมคิดว่ายังให้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ นะเพราะอย่าลืมว่ากติกาของรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ นั้นเนี่ยมันได้ทำให้เกิดการแยกส่วนการเมืองออกเป็นสองระดับนะครับหนึ่งก็คือการเมืองที่เป็นการเมืองในสนามเลือกตั้งนะครับกับส่วนที่สองก็คือการเมืองที่เป็นการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้มันอาจจะแยกส่วนกันนะนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับเราเห็นได้ว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งไม่เคยจัดตั้งรัฐบาลได้เลย
การประชุมใหญ่วิสามัญเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันพรุ่งนี้ถือเป็นการเลือกทิศทางของพรรคว่าจะย้อนกลับไปหาอุดมการณ์ที่ชัดเจนเพื่อกอบกู้ศรัทธาหรือจะบริหารแบบคนรุ่นใหม่ในการสู้ศึกหนักเลือกตั้งครั้งหน้า เพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน